Vi ska spela fiolin, latin och Gävleborg. Vi är då musikanter, latin från Gävleborg. Vi kan spela fiolin och leole. Vi kan spela dragspel och slöj. Och vi kan dansa bom-faderalla, bom-faderalla, bom-faderalla. Vi kan dansa bom-faderalla, Vi kan spela

กลับแล้วแดดดีแดดร้อนได้ใจมากสุดๆเบืองรถแบบพี่น้องเรามาดูรถกันหวานเยอะนะเยอะ,ยอะวมตัวกันแล้วคุณน,นนกกาะมวลพ่อนกมึงเห็นว่าคุณน,นนกนกกาะมวลพ่อนกเลยเข้าจอดรถไวไสไปดิปสู มวนตอนสุดท้ายก็ได้ว่าดโดโแ,แม่เพียนว่ามันเป็นบ่าฝไายแก้วเดียว๊อดใบเก่าสิบเก่าคือเป็นไปจ้งนกกับพ่อนกคุณบอกเห็นบ่มว่าตรงยานนยาน,ายบบนก้อวิดย่านใครวัดนกคยไปยังคุณอ่ะ๊อดอิสระของนก สมมากเขาก็สมมากกครลบอหู้ยแค่นี้ก็มือหัวแขกแกเต้นเดียวเลยก็ได้นี่เขาจะหูว่าเท่าแล้วนออ่ายยามเต้นทอนนี่ก็เป็นความสุขของคนสมิเดนเท่าแล้วไปแล้วจ้ารักนะจุ๊บ